พ่อจ๋า ช่วยไปดูลูกเราหน่อย ลูกร้องไห้นานแบบนี้ เราควรทำอย่างไรดี จะมีวิธีช่วยทารกยังไงบ้าง มาดูกันค่ะ แต่ก่อนจะไปดูอย่าลืมกดไลค์ตรงนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานนะคะ ใครที่กดไลค์ขอให้มีเงินในบัญชี 400,000 ล้านบาทเลยค่ะ อาการโคลิคคือ การที่ทารกร้องไห้อย่างรุนแรงเป็นเวลานาน และร้องไห้ในช่วงเวลาเดิมเป็นประจำทุกวันค่ะ ซึ่งจะเกิดขึ้นกับทารกช่วงอายุ 3 สัปดาห์ ไปจนถึง 3 เดือนค่ะ ในแต่ละทารกสาเหตุที่เกิดขึ้นจะแตกต่างกันออกไป ซึ่งจะมีอะไรบ้างและรับมืออย่างไร มาดูกันเลยค่ะ 1. ให้ลูกกินนม ช่วงทารกแรกเกิด เป็นช่วงที่ทารกไม่สามารถขาดนมคุณแม่ได้ค่ะ หากคุณแม่ไม่ได้เช็คช่วงเวลาที่ให้นมชัดเจน ก็อาจทำให้ลืมให้นมลูกช่วงตอนกลางวันค่ะ พอตกตอนกลางคืน เลยทำให้ลูกเกิดอาการหิวนั่นเองค่ะ และการให้ลูกกินนมจนอิ่มก่อนเข้านอน จะช่วยทำให้ทารกสบายตัว และหลับได้ยาวนานมากขึ้นค่ะ 2. ตรวจเช็คผ้าอ้อม ผ้าอ้อมเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องหมั่นตรวจเช็คค่ะ โดยเฉพาะช่วงก่อนนอน ควรมีการเปลี่ยนทุกครั้ง และใช้ผ้าอ้อมที่มีความซึมซับสูงและอยู่ได้นาน หากทารกไม่ได้เปลี่ยนเป็นเวลานาน จะทำให้เกิดอาการอับชื้นจากสิ่งขับถ่าย และทำให้ทารกไม่สบายตัวค่ะ ดังนั้นก่อนการเข้านอนควรเปลี่ยนผ้าอ้อมทุกครั้งนะคะ 3. ให้ลูกดูดจุกนม เมื่อทารกร้องไห้ช่วงตอนกลางคืน คุณแม่อาจจะมองว่าลูกกำลังหิวนมค่ะ จริงๆแล้ว การที่ทารกร้องไห้นั้นไม่ได้หมายถึงการหิวนมเสมอไปค่ะ เพียงแต่ทารกต้องการที่จะดูดบางอย่าง ซึ่งตรงนี้มีวิธีแก้ที่ง่ายที่สุดค่ะ คือการให้ลูกใช้จุกดูดนม โดยดูดไปเรื่อยๆจนเกิดความเพลิน และค่อยๆหลับไปค่ะ 4. นวดไล่ลมผ่อนคลาย หนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เกิดอาการโคลิค คือกรดในกระเพาะอาหารที่ทำให้ทารกเกิดอาการเจ็บท้องไม่สบายตัวค่ะ ซึ่งการนวดจะช่วยให้ไล่ลมและกระตุ้นระบบย่อยอาหาร ทำให้ทารกเกิดการผายลม และรู้สึกสบายตัวขึ้นค่ะ ท่านวดที่สามารถทำได้ เช่น ท่าเท้าแตะปลายจมูก โดยให้ทารกนอนหงาย และนำฝ่าเท้าทั้งสองข้างมาชนกัน จากนั้นนำเท้ายกไปแตะปลายจมูก ก็สามารถช่วยให้ไล่ลมได้ค่ะ 5. อุ้มทารกเดินไปมา อีกหนึ่งสาเหตุของอาการโคลิคสามารถเกิดขึ้นได้เมื่อทารกได้รับเสียงรบกวนจากภายนอกค่ะ ทำให้ทารกไม่สามารถนอนหลับได้สนิท ซึ่งวิธีที่จะช่วยให้ทารกสงบลงได้คือ ให้อุ้มทารกไว้ในอ้อมแขน แล้วโยกไปมาเบาๆค่ะ ให้ทารกรู้สึกสบายตัวมากขึ้น จากนั้นให้เดินออกไปจากจุดนั้นเพื่อเปลี่ยนบรรยากาศภายนอก เท่านี้ก็สามารถช่วยให้ทารกสงบลงได้ค่ะ และข้อสุดท้าย 6. ทำให้ทารกเรอ ทารกร้องไห้ด้วยความเจ็บปวดและไม่สบายตัวในช่วงตอนกลางคืน สามารถเกิดขึ้นได้จากการที่มีลมในกระเพาะอาหารมากจนเกินไปค่ะ วิธีที่จะช่วยให้ทารกเรอ สามารถทำได้ด้วยการนำผ้าอ้อมสะอาดคลุมไหล่ แล้วค่อยนำทารกมาพาดไว้ที่ไหล่ ซึ่งผ้าอ้อมจะช่วยกันเปื้อนหากทารกอาเจียนค่ะ จากนั้นใช้มือลูบหลังทารกช้าๆ หรือตบหลังเบาๆ 15-20 นาที จนกว่าทารกจะเรอค่ะ อาการโคลิคเป็นช่วงที่ทารกแรกเกิดกำลังปรับตัวกับสิ่งแวดล้อมรอบข้าง ซึ่งเป็นเรื่องปกติค่ะ แต่ละวิธีในการรับมือกับอาการโคลิค ทารกแต่ละคนจะใช้วิธีที่ไม่เหมือนกัน ซึ่งขึ้นอยู่กับสาเหตุของอาการค่ะ ดังนั้นหากใช้วิธีดังกล่าว แล้วยังพบว่าทารกร้องไห้เหมือนเดิม และมีอาการผิดปกติร่วมด้วย เช่น อาเจียน มีไข้ เสียงร้องแหลมขึ้น ให้พบแพทย์ทันทีนะคะ ทุกปัญหาที่ลูกพบ พ่อแม่จะแก้ไขให้ดีที่สุด อย่าลืมกด Subscribe ปุ่มตรงกลางไว้นะคะ และกดปุ่มกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อัปเดตก่อนใคร รู้ก่อนดูแลก่อน ลูกสุขภาพแข็งแรงแน่นอนค่ะ
กดเลย